สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม มาท่านผู้ชม เดี๋ยวเออเราจะบดกันนะผมทีนี้เราจะบดอัดกันนะ รถคันไหนวะแป๊บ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 นึงแป๊บนึง นี่เราเราจะบดบดอัดกันนะผมนะ นี่ นี่ไงรถคันนี้นะครับ เฮ้ยรถจม รถจมรถจม แล้วรถจะออกไปยังไงวะเนี่ยลูกพี่ ไอ้เดี๋ยวผมลองขับเข้าไปตรงนั้นดูจะเป็นยังไง โอ้โหท่านผู้ชมรถหายเลย เฮ้ยรถจมช่วยด้วยรถจมนี่ จมมิดเลยครับผมโอ้โหรถจมมิดเลย รถบดจมได้ไงวะ ออกได้ไหมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถบดจะออกได้ไหมนี่ โอ้โหรถจม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องออกไม่ได้ตรงไงทุกคน เออได้แล้วได้แล้ว นี่ครับผม มาแล้วรถบดของเรามาแล้วมาแล้วตอนกลางคืนนะผมตอนกลางคืนไป let's go let's go เลยวัยรุ่น ไหนครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมนะ ไปครับลูกพี่ ปึ๊บ นี่ ยิงยาวกันเลยครับผมยิงยาวยิงยาวเออนี่ บดไปเลยนะครับทุกคน นี่ ไองานขยับไหมนี่ โอ้โหเมื่อไหร่จะเซตลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไองานขยับไหมทุกคน เดี๋ยวผมดูงานก่อน เฮ้ยขยับอยู่ขยับอยู่ ยังได้สิบสามเปอร์เซ็นต์นะผมนะ ไปครับลูกพี่ด่วนเลยครับผม นี่ตัวตึงตัวตึง รถช้าเลยขับได้แค่หก หกไมล์ต่อชั่วโมง โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับผมหกไมล์ต่อชั่วโมงไป นี่ เราก็จะค่อยๆบดไปนะผมนะ ปึ๊บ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 โอเคถอย เดินหน้าผมทีนี้ ผมคิดว่าน่าจะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จนะครับ ไปเราค่อยๆบดไปนะครับ นี่เราไม่ต้องรีบครับผมไม่ต้องรีบ ปึ๊บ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  แต่ว่าถ้าเสร็จไวๆก็ดีนะผมนะ นี่ครับ ตัวตึงของเรามาแล้ว ลูกพี่ครับขับ ขับสบายเลยนะผม นี่ขับสบายเลย เสียดายไม่มีแอร์ ถ้ามีแอร์ด้วยนี่จะดีมากครับผม ดีมากเลยนะถ้ามีแอร์ โอเคนี่อุ้ย บดแล้วมันคือมันจะเรียบ เรียบเนียนไปกับถนนเดิมเลยนะผมนะ เห็นไหม บดปุ๊บอุ้ยเรียบเนียนไปกับถนนเดิมเลยท่านผู้ชมดูดิ โอ้ยอะไรวะ เชดโด เรียบเนียนไปเลยนะผมนะ ไปเราจะไม่บดไอ้นี่เราจะบดไปมั่วเลยให้มันเสร็จไป ผมคิดว่าน่าจะเสร็จอยู่ บดมั่วก็ได้ ไปไปเพ่ ปึ๊บ จอดทำไมไปดิ นี่ครับผม yes โดเดี๋ยวเปิดไฟนี่ก่อนเออนี่ จะได้เหมือนรถทำทางหน่อย นี่ผมเหมือนรถทำทางขึ้นมาหน่อย ไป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  นี่ โอเคนี่ นี่เลยครับผม หลบไปรอบนี้ก็เสร็จแล้วนี่ กลับไปรอบนี้ นี่ก็ปึ๊บปึ๊บโอ้โห รถเรามันสวย หืมดูดิท่านผู้ชม ปาผมว่ายังไงก็เสร็จรอบนี้ แบบกลับไปปึ๊บสุดนั่นเสร็จเลย ดูดิ เสร็จไหมทุกคนว่าเสร็จไหม เพื่อเสร็จก่อน นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วปึ๊บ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 เสร็จแล้วนะผมนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วเป็นไง ไงล่ะผมบอกแล้วว่าเสร็จแป๊บเดียว ไปครับผมเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะ โอเค นี่ ปึ๊บ เลเวลสิบหกแล้วครับผม นี่เห็นไหมพอมันเสร็จแล้วเราก็จะได้ทางไปอีกนะผมมันต่อทางไปอีกนู่น เห็นไหมแต่ว่ามันต่อไปได้นิดเดียวนะผมเพราะว่าเราทำไปนิดเดียวนะครับนะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมาต่อคลิปต่อไปนะผมนะคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ